กำลังรับการตรวจเส้นไหมนะคะ ย้อมสีธรรมชาติ ตรวจเส้นไหม ศูนย์หม่อนไหมนะคะ น้องเขาอำนวยความสะดวกนะคะ มาตรวจเส้นไหมให้ที่บ้าน เพื่อที่จะทอส่งคัดสรรตรานกยูงพระราชทานนะคะ เส้นไหมที่ย้อมครามเนี่ยจะค่อนข้างลำบาก เพราะว่าเราต้องใช้ปูนในการจับสีคราม แล้วเวลาเราย้อมมันจะมีปูนเกาะเส้นไหม สีที่ออกมาอยู่ในน้ำที่เขาทดสอบอ่ะ มันจะเป็นปูนที่มีเนื้อครามเกาะอยู่นะคะ การทำผ้าสีธรรมชาตินี่ยากมากทุกขั้นตอนนะคะ ทั้งการเตรียมเส้นไหม ทั้งการทดสอบเส้นไหมก่อนทอนะคะ ว่าสีตกหรือไม่ตก ทอเสร็จแล้วก็ต้องมาตรวจอีกเหมือนกันว่าสีจะตกหรือไม่ตกนะคะ เนี่ยค่ะ หัวนี้เป็นสีธรรมชาตินะคะ สีเขียวเนี่ยจะได้จากครามทับประโหดนะคะ จะเป็นสีเขียว